ก็กราบสวัสดีครับพบกับพี่หมิงคนนี้อีกแล้ววันนี้นะครับพี่หมิงอยู่ในเกมปาฏิหาริย์นั่นเอง ซึ่งมันเป็นเกมที่ เพิ่งจะออกมาใหม่ เกมแนว อาร์ พี จี ก็ สำหรับ ตัวเกมนะครับก็จะมี ตัวละครให้เลือกถึง สามสาย มีสายนักดาบ สายนักเวท สายนักธนู ตัวละครนี้จะแบ่งออกเป็นสองเพศ เป็นเพศชายกับเพศหญิง ซึ่งเกมเกมนี้พี่หมิงก็เพิ่งจะโหลดมาเล่นลองเล่นดู ก็สามารถ อัปเกรดอาวุธ แล้วก็ตัว quest มันก็จะให้ไปทำ quest ต่างๆ มีตัวสังหารบอส อืม มันแนะนำให้ไปสังหารมอน จำนวนสิบตัว แล้วก็มันจะ ให้ทำ quest ไปเรื่อย โดย กด quest อืม สังหารบอสได้สี่ตัวต่อวัน พอหลังจากสังหารบอสปุ๊บเราก็จะได้อุปกรณ์มา ไม่ไม่ใช่ <laughs> โทษทีโทษที คือ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วก็ เดี๋ยวพี่จะ แปะลิงก์แปะลิงก์ตัวเกมไว้ใต้คลิปนี้ ไปละ บ๊ายบาย